มีทั้งหมดสามสี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจยิงลิงก์ใต้คลิปครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผมนะครับคุณเต้นในวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน Theme Park Tycoon สอง อี พี สอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู footage ก่อนนะครับ โอเค น่าจะเห็น footage กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เราก็จะมา เอ่อ สร้างสนุกกันต่อนะครับ อันนี้อาจจะได้เห็นว่าเรา ผมลองไปดูคลิปตัวเองแล้วมันมีเสียงลม ก็ไม่แปลกใจ ไม่ได้แปลกใจ เสียงลมมันดูอัลตราซาวด์มากๆเลย โอเค เมื่อกี้ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เราก็ได้บอกกันไปแล้วว่าใช่ไหมว่าไอ้นี่มันจะไอ้นี่นิดนึง ก็ขอโทษนะที่เสียงอันนี้จะไม่ตรงกับภาพ เพราะ อันนี้คือการพากย์ นะครับ ตอนนี้เอาอีกแล้ว ฉันจะต้องหยุดก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ สร้างเครื่องเล่นแล้ว สามอันใช่ไหม ในคลิป ซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยมีแพลนจะสร้างกำแพง แบบนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าบอกไปหรือยัง แต่ก็จะบอกซ้ำอีกรอบหนึ่ง โดยที่เรียกสั้นๆว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบ โอเคกลับมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ยี่สิบนาทีพอ ไม่เยอะแล้ว แค่ขอให้มากกว่าเมื่อวานก็พอแล้ว เราจะพยายามทำให้ มากที่สุด นานมากที่สุดเท่าที่เราจะทำนานได้ และเราจะพยายามทำให้ มาเรามาสร้างกัน มากลับมากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้บอกกันไปแล้วใช่ไหมว่าไอ้นี่แต่ผมขออนุญาต หยุดเวลาแป๊บหนึ่ง เพราะผมจะไปเช็คว่ามันกี่นาทีกันแน่ ก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเท่าที่ควรนะครับ ก็ อาจจะมีปัญหาเยอะแยะ และเสียงลมก็เข้ามากันอีกครั้ง เสียงลมนี่น่ารำคาญมากเลย จะพูดก็พูดได้นะ ใครอยากจะฟังบ้างครับ ก็ขออนุญาต อันนี้อาจจะจบคลิปเร็วนิดนึง เพราะ รู้สึกว่าประมาณ สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาที ก็อาจจะเลิกแล้ว เพราะ ผมรู้สึกว่า มันน่าจะกลับมาแล้ว นะครับ โอ้ว้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวบางอย่างที่เราพูดไปเราจะเอาเสียงมาแทนที่มัน แต่มันยาก โอเค กลับมากันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ my god กลับมากี่ครั้งกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อท่านผู้ชม ผมยอมตัดเสียงทางบ้านออกได้ เพื่อท่านผู้ชม เออ ก็จริงนะ คือผมไม่ได้พากย์เสียงมานานตั้งแต่ พี ซี Building เอ่อ Last Survival แล้วก็ Survival Class สอง เนี่ย เราก็พากย์เสียงแค่สามเกมนั้น แล้วนอกจากนั้นผมก็ไม่ได้มาพากย์ เสียง โอเค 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 ตั้งสติ คลิปนี้จะไปได้ด้วยดี ถ้า footage ไม่พัง <laughs> Memories are not tonight are you so ไม่มีอะไร ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เมื่อกี้ คือเรากำลังคิดอยู่ว่า ผมบอก คืออันนี้เป็นความรู้สึกทุกคนเป็นกันไหม ที่ ไม่มีอะไร คือถ้าถามไปคนก็ไม่ตอบอยู่แล้ว ยังไงดีล่ะ คือถ้าผมบอกไว้ก่อนเลยว่า คลิปนี้ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่ผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เย้ ไม่ใช่แล้ว <laughs> มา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  เราจะมาสร้างการตกแต่งการดีไซน์สวนสนุกตรงนี้กัน น่าจะ ใช้เวลากดเครื่องนี้นานนิดนึง สักครู่นะครับ ตอนนี้ผม โอเคมาแล้วสุดยอด ดีมากๆ
แล้วเราจะไปรู้ว่าหวยมันออก หวยให้ตั้งหลายตัว
โอเคกลับมาละ เราก็น่าจะได้เห็นนะครับว่าบางจุดผมอาจจะไม่เห็นเพราะ มัน เงียบมาก ใช่ เงียบมาก ก็โอเคแล้ว มันจะได้เงียบที่สุด เอาจริงบ้านมันไม่ได้เงียบขนาดนี้ <laughs> นี่คือต้องเอา ทุกอย่างที่เป็นฉนวนกันเสียงมาปิดให้หมด เออ ดีจริงๆ คิดอะไรเอาฉนวนกันเสียงมาปิด <laughs> โดยที่มันก็ธรรมดานะ เอาฉนวนกันเสียงมาปิดแค่นี้ มันก็พูดได้แล้วชัดเจน แต่เสียงอาจจะก้องเลย ก็ไม่ต้องห่วงเป็นเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ทางบ้าน <laughs> ก็ไม่เป็นไร เราไม่สนใจเรื่องเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ทางบ้านอยู่แล้ว แต่ถ้าคลิปตรงไหนมันยาวผมก็ขอโทษนะครับ ซึ่งเราจะพยายามทำให้คลิปมันจบเร็วที่สุดนะ แล้ว เขาจะได้คุยกันได้สักทีนะครับทางบ้าน อันนี้คือ นี่คือการดีไซน์ฮะ ดีไซน์ของเราคือการเปิดร้านอาหารให้อะ สร้างผิดด้านอีกแล้ว สร้างร้านอาหารให้ดีที่สุดเพื่อประมาณที่ขวดคอ ถ้าเราเอามันมาปิดตรงนี้มันน่าจะได้ดีกว่านี้นะ เพราะบางทีทางบ้านจะคุยได้เลยล่ะ คือผมก็ขอโทษทางบ้านด้วยแหละในใจ ที่มันอาจจะเป็นการขัดใจการคุยกันนิดนึง พยายามแก้ไขแก้ปัญหา พูดได้ แต่ จบคลิปได้ไหมอ่ะ อ่า อ่ะ อันนี้ก็แล้วกัน สิบห้า นาที ขอนะครับ ขอลดเวลาจาก ยี่สิบ นาทีเป็น สิบห้า นาที เพราะผมเกรงใจทางบ้าน อย่ารุนแรง ผมเกรงใจทางบ้านมากๆเลยตอนนี้ อยากจะลดเวลาการอัดคลิปลงจาก ยี่สิบ นาทีเป็น สิบห้า นาที คือตอนที่ผมไม่ได้ เออ ตอนที่ผมไม่ได้พูดแบบนี้มัน อาจจะไม่ได้รบกวนทางบ้านไง ที่ เข้าใจว่า อุปสรรคอะ การที่ทำ YouTube อะ มันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มันจะมีอุปสรรคมากมาย ตามมา แต่มันจะทำให้เราสามารถก้าวหน้าต่อไปได้ นะครับ
เอาเบียร์ขวดนั้นมากินแก้มมะม่วงได้ไหม
โอเค กว่าจะมาได้นี่มันใช้เวลานานจริงๆนะ คือพอเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหม แต่ถ้าผมทำได้ ผมจะลดเวลาคลิปให้มันเหลือ สิบห้า นาที ดีนะ ลดเวลาเหลือ สิบห้า นาที ได้ใช้เวลาน้อยลง
หวยที่มันให้อ่ะ
โอเคกลับมากันนะครับ อาจจะได้ยินทางบ้านคุยกันหน่อย เพราะมันมีคนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจจริงๆว่า <sighs> เหนื่อย เหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง คือผมก็อยากจะได้ห้องอัดคลิปมากเลย แต่ว่า ทำยังไงได้ มันคือการอัดคลิป คือผมก็เป็น เอ่อ การนักทำคลิปคนใหม่ เป็นเพิ่งเป็น ไอ้นี่แบบ เออ จะทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากเมื่อก่อนก็แค่อัดคลิปขำๆนะ ตอนนี้ก็อยากจะมาทำเป็นจริงจังมาก แต่ก็จะเข้าใจนะฮะว่า การที่จะทำให้เรา พัฒนาต่อไปได้มันก็ต้องมีอุปสรรค ซึ่งอุปสรรคมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ซึ่งผมบอกว่าอุปสรรคมันไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องพูดเสียงดังใช่ไหม ไม่ว่าฮะ ถ้าเขาจะพูดเสียงดัง แต่ก็ขอให้ดังนิดนึงนะ เพราะมันไม่ได้แบบ ดังแบบจน ฉนวนกันเสียงที่ผมเอามาไว้มันจะมันจะออกมาได้อะ แบบนั้นน่าจะโอเคกว่านะ ที่เราคิดเนี่ยผมว่าน่าจะ เราน่าจะต้องได้ ปิดคลิปได้แล้วมั้ง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เพราะมันยังไม่ถึงสิบห้านาที ถ้าสิบห้านาทีอันเนี้ย คือทุกคนก็จงเข้าใจนะครับว่า ผมจะอัดให้มันน้อยกว่าสิบห้านาทีมาก ก็จงเข้าใจนะครับว่า ทางบ้านเป็นเป็นคนที่ดีมากนะฮะ คือมีแค่คนคนหนึ่งคนเดียวนะที่ ไม่เข้าใจ ใช่ไปไม่เขาเข้าใจกันจริงๆแต่ผมก็พยายาม ที่จะต้อง ทำให้ได้การอัดคลิปมันไม่ได้ง่ายนะใช่ค่ะ เพราะอย่าเห็นว่าการทำคลิปมันง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด ข้อหนึ่งคุณต้องมีเวลา <laughs> แล้วข้อสองอันนี้คือผมคิดเองนะเราต้องเรา เราต้องนัดกับครอบครัวเอาไว้ว่าห้ามพูดนะ ถ้ามันเป็นสำหรับมือใหม่นะ ก็จงเข้าใจว่า มันไม่ได้ง่ายไปทุกอย่าง และที่เราจะเป็น YouTube เนี่ยนะเราก็ต้อง ผ่านอุปสรรคมากมายนะฮะ มันก็คือเรื่องปกติ ไม่ก็จะเป็นเรื่องจริงที่ไม่มีวันลืมก็ได้ โอเคเราก็คุยกันจนผมฟังกำแพงหมดแล้ว วางกำแพงหมดแล้วคลิปนี้ น่าจะอยู่ บางส่วน นะครับ เพราะตอนนี้ อาจจะต้อง ปิดคลิปอันนี้ไปเลย แล้วเราก็จะต้องแบบว่า หลายๆคนก็อาจจะมีคำถาม คาใจกันมาบ้าง แต่ว่าก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร มาทำให้ชีวิตมันดู เรื่อยเปื่อยเกินไป มันถึงจะเป็นประสบความสำเร็จที่ดี และ สิ่งที่พวกเราต้องทำคือการก้าวหน้าต่อไป อย่าท้อและอย่าถอย ถ้าคุณอยากจะทำ YouTube คุณก็ต้องพยายามแบ่งเวลา ของผมนี่ค่อนข้างที่จะแบ่งเวลามาพลาดเยอะ คลิปมันก็เลยมันอาจจะแบบไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือน หรือไม่กว่านั้นก็เป็นปี ซึ่งอันนั้นคือความผิดพลาดตอนแรกอะ ความผิดพลาดที่อาจจะไม่รู้สึกว่าลืมได้เลย ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ จบคลิปได้ยัง <laughs> น่าจะยังนะครับ เพราะมันเพิ่ง น่าจะ สิบสี่นาที แต่ประมาณไม่แน่ใจ เพราะเราจะไปรู้กันอีกทีตอนตัดเนี่ยแหละ ตัดคลิปมันจะเป็นช่วงที่ คือคลิปเนี้ยผมขอจะปล่อยเป็นแนว แนวกึ่งกึ่งไลฟ์สด แต่มันไม่ใช่การไลฟ์สด มันเป็นการ เป็นการเปิดคลิปแบบ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะในการที่เราทำคลิปยาวๆ แล้วว่าทำแบบนี้มันจะดูคุ้มอ่ะ เราจะทำคลิปสิบนาทีเหมือนคลิปแรกแล้วมาแบบเปิดโหมดนั้นมันอาจจะ ยี่สิบนาทีประมาณนั้นอ่ะกำลังโอเคเลยแหละ มันไม่ได้เยอะหรือน้อยจนเกินไปนะครับ แต่ก็เข้าใจว่า หลายสิ่งหลายอย่างนั้น มันไม่ได้เอื้ออำนวยได้เสมอไป ทุกอย่าง มันมี อุปสรรคใช่ พูดไปกี่รอบ พูดวนไปวนมาแต่อย่างนี้แหละ ไม่ใช่ละ ก็จะเข้าใจว่าโซนทางนี้มันแคบมาก และ ก็น่าจะถึงเวลา จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย